สวัสดีครับบอส สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับบอสครับ
ไม่เป็นไรนะ
สวัสดีครับ
ผมนี่บอสตัวจริงผมตัวจริงอยู่นี่
สวัสดีครับบอสใหญ่ครับ คุณอะไรบอสใหญ่งานรีโนเวทเหรอ เอาดีๆ ตกลงอันนี้บอสหรือบอย
ผมว่ามันกำกึ่งนะ
ก้ำกึ่งเหรอ
ผมว่าน่าจะเป็นบ่อยว่ะ
น้องโต๊ะสามคิดตังโต๊ะสามคิดตังครับไปรับออเดอร์หน่อยครับ
แป๊บนึงออก บินมา
นี่คุณแต่งตัวอะไร
แต่ง กูต้องเหมือนเลยข้างมวยกับข้างล่างกูไม่เคยแบตกันเลยเนี่ย
วันนี้นะครับก็เป็นวันดีๆ
โอ้ โห
วันพิเศษแล้วกันวันนี้ลูกค้าเข้า
ครับ
คนที่ดูอยู่ทางบ้านก็บอกว่ามันก็เข้าทุกคลิปนี่หว่า
มันเริ่มดังไงพี่มันเริ่มดัง
แต่วันนี้เป็นเจ้าแรกแล้วกันที่เป็นอุปกรณ์เครื่องมือช่าง
เครื่องมือ ใช่ครับ
ซึ่งจะบอกว่าช่างก็ใช้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
คืองานรีโนเวททั้งหลังเนี่ย
ขาดไม่ได้เลยอ่ะ
นะครับ มันขาดไม่ได้ฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็เลยจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับสว่านโรตารี่ของ
ครับผม
Bosch นะครับ
สว่านโรตารี่นี่มันเป็นกองหน้าของอิตาลีเลยนะ
ใช่ อันนั้นคริสเตียนวีอารี่
ไม่ใช่อันนี้มันมาริโอบาโลเตลลี่
ถ้าขายตามวัดเนี่ยจะอยู่ที่ 80 90 แต่ถ้า100หนึ่งจะผิดกฎหมายแล้ว
อันนั้นมันลอตเตอรี่เฮ้ยคุณก็เล่นไปเรื่อย
ก็อาจจะชงให้พวกเนี้ยมา
โอ้ ย
สว่านโรตารี่ของ Bosch รุ่นนะครับจะเป็น
ครับ
GBS 220 จะเป็นสว่านรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ใหม่มากๆเพราะว่าทำมาเพื่อตอบโจทย์ความกระทัดรัดทรงประสิทธิภาพเหมือนเดิมเลย
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับคนใช้งานทั่วไปอาจจะเริ่มงงๆสว่านอะไรสว่านโรตารี่วะเล่นมุกไปซะเยอะโรตารี่เนี่ย
ครับ ก็สมัยก่อนก็จะเป็นแบบสว่านเจาะธรรมดา
สมมติถ้าเป็นสว่านเจาะธรรมดาแรงไฟมันน้อย
แรงไฟน้อยด้วยแล้วก็ไม่ได้กระแทก
อ๋อก็คือถ้าเป็นสว่านธรรมดามันอาจจะไว้แบบเจาะทะลุอาจจะเป็นพวกอะไรไม้ยิบซ้ำ
ใช่ครับ ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือกำลังมันไม่ค่อยแรงมากคนทำงานบ้านธรรมดาเฉยๆเอาสว่านตัวเล็กก็อาจจะพอ
ครับ พออยู่ครับ
แต่พอมาเริ่มเป็นงานรีโนเวทแบบนี้มันจะ
ไป บ้านหลังใหญ่
ต้องมาเจาะปูนมันเลยจะมีรุ่นอะไรขึ้นมา
ต้องเป็นสว่านที่แบบกระแทกแล้ว
อ๋อก็ยุคต่อมาก็จะเริ่มมีสว่านกระแทกพัฒนาขึ้นมาสว่านกระแทกข้อแตกต่างมันคืออะไร
ใช่ใช่ครับ ตรงไหนที่มันเป็นส่วนเกินเขาก็สามารถที่จะ
กระแทกหรือว่าสมมุติเราอยากจะเจาะปูนเจาะเหล็กถ้าสว่านธรรมดามันหมุนอย่างเดียวมันเจาะไม่ทะลุเนาะนะครับแรงมันไม่พอนั่นแหละมันเลยต้องมีการเหมือนกระแทก
กระแทกออกได้ ครับหมุนอย่างเดียว ใช่ครับ มันกระแทกใช่
นะครับ คราวที่แล้วผมเห็นช่างกล้องใช้สว่านกระแทกเป็นยังไงครับ
กระแทกกันปั๊บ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 เลย
อันนั้นมันกลัวอะไรกระแทกแล้วตอนคุณใช้สว่านทำไงสว่านกระแทก
โอ้โหหัวกระแทกหัวกระแทก นี่คนงานผมหยุดไป2 คน
เพราะว่า
หัวแตก
กลัวอะไรกระแทกแล้วพอมีสว่านกระแทกมามันก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆจนตอนนี้เขาเรียกว่าสว่านโรตารี่
ใช่ครับ ครับครับ
มันคือเป็นการกระแทกเหมือนกันแต่แรงถี่มันจะเยอะกว่า
ใช่ เขาได้คิดค้นว่าให้ช่างทำงานได้เร็วและสะดวกขึ้นมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องฉะนั้นหัวเนี่ยมันเลยต้องเป็นรุ่นพิเศษมันเรียกว่า SDS Plus
มันจะจับดอกสว่านได้แน่นมันจะไม่หลุดตัวเนี้ยมันจะไม่หลุดคุณใส่ไปเถอะพอคุณใส่ไปปุ๊บมันจะไม่หลุดออกจากกันนั้น
คือปัญหาของสว่านเมื่อก่อนเอาเป็นสว่านกระแทกนั่นแหละบางทีหัวมันมีโอกาสหลุดซึ่งระบบหัวสว่านหรือเรียกว่าชักเนี่ยระบบเนี้ยบอสคิดค้นมาตั้งแต่ปี 1975 แล้วโหนานมาแล้วนะครับบอสเนี่ยเป็นก้าวแรกที่คิดมาเลยนะครับเรียกได้ว่าเรื่องสว่านช่างก็จะไว้ใจอยู่แล้วน้ำหนักเนี่ยมันเบามากมันประมาณ2โล
มันมีหลุดมันมีหลุด ครับผม ครับผม ครับ ใช่ประมาณนี้
2.3 2 โลนิดๆเองครับฉะนั้นบางทีใช้แบบขึ้นบันไดไปทำงานในที่สูงต้องแบกต้องหิ้วขึ้นไปเนี่ยมันจะลำบาก
ใช่ครับ หยิบขึ้นไป มันจะหนักถ้าแบบเป็นสมัยก่อนมันจะเป็นตัวจะเป็นเหล็กเลยจะเป็นเหล็กทำให้น้ำหนักเยอะอันนี้เขาเปลี่ยนเป็นพลาสติกที่แข็งแรงแล้ว
นะการเดี๋ยวนี้ โอเคคราวนี้คือ GBS 220เนี่ยมันทำมาตอบโจทย์เรื่องนั้นแล้วกัน
ใช่ครับ ใช่ครับครับใช่
อีกไฮไลท์ของมันเลยคือมันจะเป็นการเรื่องการกระแทกอันนี้มันจะมี3ระบบเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้แล้วกัน
ใช่
ระบบแบบเจาะธรรมดาเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะอะไรก็ว่าไปพอปรับขึ้นมาคุณปรับให้หน่อย
ใช่ครับ ก็ปรับมาปุ๊บก็จะมาเป็นว่า
ปึ๊บเป็นระบบที่ 2เป็นระบบเจาะกระแทกนะครับอันนี้
ใช่ครับรุ่นก่อนๆก็จะมีแค่2ระบบแค่นั้นแหละ
คราวนี้
พอหนักๆเข้าก็จะมีเสริมมาตัวนี้
ระบบที่3มันคือระบบ
ระบบสกัดครับ
หัวเนี่ยมันจะล็อกมันจะไม่หมุนแล้วนะมันจะทำการเขาเรียกว่ากระแทก
ใช่ครับแต่ถ้ามันกระแทกคุณต้องเปลี่ยนดอกด้วยโป๊ะปุ๊บคุณก็จะมาเปลี่ยนเป็นดอกนี้เลย
ปั๊บ ดอก
นี่ของเขาก็จะมีมาแถมมาให้ด้วยเขาจะ
กระแทก
option เขาจะมาเต็ม
โอเค ทำมาแล้วแบบตอบโจทย์ช่างไหม
ใช่ครับ
แต่คุณรู้ไหมว่ารุ่นนี้ GBS 220นี่
ยังไง
คุณเห็นช่องเล็กๆตรงนี้ไหมคุณเอาไขควงไขไปได้เลยเปิดมาปุ๊บคุณเปลี่ยนแปลงถ่านได้เลย
ตรงนี้เลย
ไม่ต้องแกะทั้งชิ้นแล้ว
อ๋อไม่เหมือนสมัยก่อนที่ต้องแบบดึงทั้งฝาออกมาให้มันยุ่งยาก
ใช่ คือเอาอย่างนี้ผม search ใน YouTube อะง่ายๆเห็นช่างเขาแกะสว่านรุ่นอื่นนะครับโอ้โหมันแกะแบบมันยุ่งยากตัวแปลงถ่านเนี่ยคือเดี๋ยวมันต้องมีงานไฟงานอะไรมามันต้องมีการแปลงไฟบ้านมีการแปลงนู่นแปลงนี่เจ้าตัวแปลงถ่านเนี่ยมันจะเป็นตัวเหมือนกับช่วยแปลงระบบงานมาให้สว่านเนี่ยมันทำงานได้ดีเวลาแปลงถ่านมีปัญหามันจะเป็นยังไงคือมันกดแล้วมันจะไม่ได้หมุนเหมือนเดิมมันจะแบบหมุนติดติดดับดับกึกกึกกักกัก
ใช่ใช่มันจะแกะทั้งฝา ครับใช่ใช่ใช่ เอาไม่ได้หมุนใช่ เพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้วไง
แต่อันนี้มันจะเรียกว่าเป็นอะไรอาจจะเป็นแบบโรลส์รอยของเครื่องมือช่างได้ไหมมันจะเป็นแบบ
มันก็ทนยิ่งขึ้นอ่ะ
ทนยิ่งขึ้นดูแล้วดูรูปลักษณ์เขาสวยนะคุณชอบไหมแต่จริงๆเนี่ยในลักษณะของการใช้งานก็คือใช้งานหนักได้เลย
เขาทนยิ่ง ครับ
งานใช้งานก่อสร้างงานรีโนเวทแบบนี้มีติดไว้ช่างอุ่นใจเลย
ใช่ครับคุณผู้หญิงก็ทำได้พูดถึงแบบเจาะนู่นติดนี่อย่างเงี้ยอันเนี้ยตัวเบาด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
วันนี้ น้องแป้งมาอะไร
มาลงสยามไง
มา ลงสนาม
ไง
ถูกแล้ว
มันต้องปรับนี้นี่
โอ้ ย พอดีน้องแป้งมาพอดีนะครับเดี๋ยวจะมาให้ลองใช้ดูว่าสว่าน
ครับครับ
Bosch นะครับ
ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้มาใช้สว่านบอส
ใช่นะครับรุ่น GBS 220 ที่เราบอกว่าน้ำหนักแค่ 2.3 กิโลแต่ลองถือก่อน
เฮ้ย
ลองถือ
อย่า
ว่า
ก่อนเอาความรู้สึกแรกตอนถือหนักไหม
ไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
มันถือง่ายมันถือง่ายนะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้หนักอย่างที่คิดอ่ะ
ครับ
โอเคจะลองดูไหม
อืม ลอง
สักนิดหนึ่ง
ลองดูไหม ต่อให้ดูก่อน เป็นไงครับถามความรู้สึกหน่อย
<laughs> เหนื่อย
ก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้วงานช่าง
แต่ง่ายอยู่แต่ง่าย
ปกติผู้หญิงเห็นสว่านโรตารี่สว่านใหญ่ๆแบบนี้แบบกลัวก่อนใช่ไหม
กลัวก่อน กลัวกลัวก่อนเลยกลัวหนักด้วยแล้วก็ไหวหรือเปล่าเจาะผนังอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งอันตรายแล้ว
เพราะว่าแบบอย่างแป้งอะใกล้กับแบบพวกไซต์ก่อสร้างเยอะก็จริง แต่ก็ยังแบบรู้สึกมันยังดูไกลตัวนะ กับงานผู้หญิงอะไรเงี้ย
อันนี้ก็คือนะครับสว่าน Bosch รุ่น GBS 220 ก็ทำมาเพื่อตอบโจทย์ความกระทัดรัดละกันใครอาจจะเป็นแบบผู้หญิง
ค่ะ ใช่
DIY เดี๋ยวนี้ผู้หญิงทำงานช่างทำงานฝีมือเยอะ
เยอะ
ก็จะ
เริ่มแต่งบ้านเองเริ่มทำอะไรเอง
ลองใช้ดูไหนๆถ้าจะไปซื้อสว่านทั้งทีเนี่ยตัวละประมาณ 3,000
ขอดูกล่อง
โอเคเนี่ยกล่องมาอย่างนี้เลยประมาณนี้โอเคถูกใจไปขอบคุณน้องแป้งมากครับ
ว่า ได้อยู่ โอเคชอบโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับไปครับเริ่มจะร้อนรนและอยากเล่นแล้วอ่ะเจาะปูนไปแล้วเจาะเหล็กได้ไหม
อยากเล่นแล้วอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นอ่ะ เจาะเหล็กได้ต้องเปลี่ยนดอก
อ่ะเจาะไม้ได้ไหม
เจาะไม้สบายเลย
ตัวเล็กแค่นี้ครอบคลุมเกือบจะทั้งหลังแล้วงานรีโนเวทเนี่ย
ใช่ครับว่าแบบเราไปเจออะไรที่แบบว่าเป็นเนื้องอกปูอะไรนิดหน่อยๆอย่างเงี้ยสามารถจะสกัดได้เลย
สกัดคือจริงๆเอาง่ายๆว่าสว่านโรตารี่ของ Bosch รุ่น GBS 220 ตัวนี้นะครับมีกำลังไฟอยู่ที่ 720 วัตต์แรงกระแทกเนี่ย2จูลนะครับและความเร็วรอบเนี่ยประมาณ 1,400 รอบนะครับต่อนาทีก็จะเรียกว่ามาพร้อมขนาดที่ย่อมเยาลงและก็ทรงประสิทธิภาพเหมือนเดิมในราคาครับคุณอยากรู้ราคาหรือยัง
ครับ ครับ อ่ะ คุณคุยมาขนาดนั้นต้องมีถึง 5,000 แล้ว ไม่ถึง 3,000
2,990 ไม่ถึง 3,000
คือว่าคุณมีเงินกลับบ้าน10 บาทงี้ป่ะ
เผื่อไปซื้อลอตเตอรี่ต่ออะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
คือ GBS 220 เนี่ยจะมาพร้อมกล่องอย่างนี้นะจะมีตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร
ตัววัดระยะการเจาะลึก
ให้แล้วก็มีเครื่องมือข้างในนะครับในราคาไม่เกิน
ใช่
3,000 เนี่ยคุณได้อย่างนี้เลยนะครับ
คุณได้ทั้งชุดนี้
ตัวนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์ความเป็น Boss ใหญ่ของคุณในงานรีโนเวทบ้านแต่เราพูดถึงตัวนู้นดีกว่ายกมาเลย
ครับผม อันนี้ใหญ่กว่าอีกนะ
นี่ใหญ่มาเลยปึ๊บ
เปิดมาพาม
คราวนี้อันนี้เรียกว่าเป็นรุ่นตำนานแล้วกัน
ครับ
ถ้าช่างเห็นช่างต้องบอกว่า
มันต้องมี
ของมันต้องมีอย่างนี้เลยอ่ะอันนี้คือ
ของมันต้องมี
ช่างเรียกว่ารู้กันอยู่แล้วซึ่งเนี่ยสว่านโรตารี่ของ Bosch รุ่นนี้จะเป็นรุ่น GBS 2-26 DFR ถ้าอยากจะดูรีวิวอื่นๆแบบละเอียดที่อื่นเขามีรีวิวไปเยอะแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นตำนานเป็นรุ่นดีของเขาเลยนะครับพอมาเป็นรุ่นที่มันแบบใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเหมาะสำหรับงานหนักงาน
ครับ ครับผม
heavy duty ขึ้นใช่ไหมครับซึ่งตัวนี้กำลังไฟของมอเตอร์มันจะขึ้นมาเป็น800วัตต์แล้วนะครับและแรงเจาะกระแทกเนี่ยอยู่ที่
ครับมันแรง
2.7 จูลนะครับซึ่งตัวนี้มันก็จะมีทั้งหนึ่งคือชิ้นส่วนอะไหล่ที่ดี
ใช่ ครับ
2 มีศูนย์มีบริการนะครับประมาณนี้นะที่คุณชอบอะไรตัวนี้
มีศูนย์ใช่ใช่ มันจะเป็นหัวนี้ได้เพื่อที่จะเราแบบเจาะไม้ได้คุณจะเอาออกปุ๊บแค่คุณแค่ดึงตรงนี้มาหมุนดึงออก
เปลี่ยนปุ๊บเฮ้ยไวว่ะ
คุณก็จะเปลี่ยนตัวนี้เข้าไปเพราะตัวนี้มันไม่ได้แบบเป็นของโรตารี่แล้วเราจะเอาเป็นโรตารี่ใส่ไม่ได้
อ๋อไอตัวนี้คือเป็นดอกจับธรรมดาทั่วไปสมมติคุณอยากจะเป็นเจาะเล็กๆเจาะไม้เจาะอะไรก็ได้
อันนี้ ดอกธรรมดาใช่เป็นดอกแบบว่า คุณมีดอกเจาะเหล็กเจาะไม้อย่างเงี้ยคุณก็สามารถมาใช้ตัวนี้ได้เลย
อ๋อคือดอกทั่วไปใส่ได้เลยลองใส่
ใช่คุณก็แบบเข้ามาเข้าไป
เฮ้ย
คุณก็ได้ใช้แล้วแต่ว่าคุณต้องหมุนนะ
เรียบร้อยนะครับกับสว่าน Bosch โรตารี่2รุ่นที่เราเอามารีวิวกันนะครับนายใหญ่มาขนาดนี้นะครับเขาต้องอยู่คู่กับเทคโนโลยีด้วยอย่างนี้สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือ
ครับผม บอสอย่างนี้ ครับ
Bosch เนี่ยเขามีแอปที่เรียกว่า Bosch B Connect ได้แล้วมันจะมาแนะนำให้ช่างกล้องใช้หน่อย
ทำไมผมต้องใช้แอปแบบนี้ด้วยทำไมอ่ะ
สมมติถ้าผมพูดถึงสว่าน Bosch อย่างเงี้ยคุณเคยได้ยินอะไรมาบ้าง
ครับ บอสปลอมอ่ะมันเยอะอ่ะบอสก๊อปอ่ะ
ของปลอมของก๊อปของปลอมเยอะคุณโหลดแอป
แม่งเยอะอ่ะ
Bosch B Connect ที่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับพอกดเข้าไปปุ๊บหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับพอลงทะเบียนเสร็จมันจะต้องมีการยืนยันกับมือถือด้วยนะไม่ใช่แบบใครลงทะเบียนอะไรแล้วก็สมัครใหม่ไปได้เรื่อยๆต้องล็อกกับเครื่องด้วยอันนี้คือจริงจังแล้วเมื่อกี้ถามมาว่าเรื่องของแท้เช็คยังไงนะครับไม่ต้องวิ่งไปศูนย์แล้ว
ครับ ครับ อ๋อไม่ต้องมาตรวจสอบดูว่าอันนี้ของแท้หรือเปล่าไม่ต้อง
คุณ ไม่ใช่ คุณหันด้านนี้ให้หน่อยดูนี่ มันจะมีนี่เห็นไหมนี่เล็กๆนี่ QR code ลงทะเบียนเครื่องมือจึ๊ก นี่แล้วคุณก็มาดูตรง QR code ที่คุณจะหา อย่างนี้นะครับมันจะขึ้นมาเลยว่าโอ้ยนี่สว่านโรตารี่ระบบ
ครับ
SDS Plus นะเป็นรุ่น GBS 220 นะหมายเลข serial นะเป็นอะไรซึ่งแปลว่าเนี้ยมันจะเป็นการยืนยันของแท้ได้นั่นแหละนะครับอีกอย่างหนึ่งคุณสแกนอันนี้ไม่ใช่สแกนเล่นๆคุณก็ลงทะเบียนไปเลย
อ๋อ บอกรุ่นเลยอืม ครับ ขึ้นหมดเลย ครับ ทำประกันไปเลย
เพื่อทำประกันกรอกรายละเอียดวันซื้อกรอกใบเสร็จนะที่คุณซื้อมานะครับมันก็จะเก็บเป็นใบรับประกันของคุณบางทีคุณไม่ได้มีเครื่องมือแค่2ตัวเป็น10
อืมครับครับ
10ตัว
ถูกครับ
ก็ต้องมานั่งจำอ่ะไอ้นี่หมดประกันเมื่อไหร่หมดอายุยังไงอ่ะ
อ่า ครับ มันก็จะบันทึกไว้หมดเลยนี้
ใช่ใช่ก็ทำให้ช่างสะดวกมากเดี๋ยวนี้เครื่องไม้เครื่องมือมันมีรุ่นใหม่อะไรมาไหมของ Bosch เนี่ยอย่างเช่นรุ่นนี้มันเป็นรุ่นใหม่ถ้าคุณไม่ได้ติดตามข่าวสารอาจจะพลาดไปก็ดูในแอปนี้ได้เลยมันก็จะมีอัปเดตขึ้นมาให้เรื่อยๆ
ครับ อืม ไม่ใช่ว่าสว่านอย่างเดียวหรือมีอย่างอื่นด้วย
มีอย่างอื่นด้วยก็คือมีแบบมีเขาเรียกว่าครอบคลุมทุกอย่างที่เป็นของ Bosch ที่เป็นอุปกรณ์เครื่องมือเลยนั่นแหละนะครับช่างก็น่าจะชอบเล่นแอปเดียวจบเลยซึ่งนี่อันนี้อ่ะเครื่องเจียร์ไฟฟ้า
ครับ อ่า
เครื่องเป่าลม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยสว่านระบบอะไรแล้วขนาดใหญ่แค่ไหนอาจจะมีสว่านแบบ
อืม ไร้สาย
ไขควงก็มีนะพวกไขควงเห็นคุณใช้บ่อยแอปนี้นะครับช่วยอะไรได้อีกก็จะช่วยหาร้านใกล้ๆได้มีโปรโมชั่นมีของแถมมีส่วนลดซึ่งในแอปเนี่ยมันก็จะมีให้คุณสมมติวันนี้คุณซื้อตัวหนึ่งตัวที่2ตัวที่3คุณก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆผมก็ไม่รู้ว่าเป็นปัจจุบันเขาหรือเปล่านะแต่อันนี้คือของที่บ้านผมมันก็จะมีแก้วน้ำมันจะมีร่มมีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือผมชอบแล้วกันโอ้นะครับวันนี้ก็น่าจะจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของสินค้า
ครับ ครับ อืม ครับ อ่า อืม ครับ
Bosch เพิ่มเติมนะครับเทคโนโลยีเพื่อชีวิตนี่สโลแกนเขาก็ดีนะครับได้ที่
ครับ
www.bosch-professional แบบคุณนะครับ
ครับผม
.com ได้เลยนะครับขอฝาก Theroommaker ไว้ด้วยนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ครับ
ใครอยากจะมารีวิวสินค้าที่สามารถใช้งานกับบ้านจริงได้เชิญเข้ามาเลย
อ่า เกี่ยวกับช่างใช่ครับ
นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ Facebook YouTube เราด้วยนะครับแล้วจะได้เจอช่างกล้องอีกเจอบอสนะครับของเราอีก
ครับผม เจอบอสตัวเป็นๆฮะ
ครับผมวันนี้ก็ผมและช่างกล้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ อันนี้แรงกระแทกเขา2
ช่างกล้องเอียงอ่ะ
จูนนะแล้วแรงกระแทกผมนี่3 จูน
โอเคก็คุณทำงานอย่างเงี้ยมันเครียดคุณก็ต้องกระแทกแรงไงมันก็เรื่องปกติอยู่แล้ว
อ่า เอากระแทกแรง 3 จูน3 จูน
พูดมันเนี่ยออนได้หรือเปล่าตัดออกกันเละเทะเลยเดี๋ยวนะยิ้มไปก่อนนะ